ผู้ที่ไม่ทำไปตามอำนาจของกิเลสอย่างเช่นผู้ที่มีความสำรวมอินทรีย์คือสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจคือมีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดการที่มีความสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยสามารถละกิเลสที่เป็นเครื่องเศร้าหมองแห่งจิตได้ละไอความคับแค้นไอความเร่าร้อนภายในจิตมันจะสามารถระงับสิ่งเหล่านี้ไม่ให้บังเกิดขึ้นถ้าเจอคนที่สำรวมกายวาจาใจหรือสำรวมอินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกายใจได้เนี่ยผู้ควรแก่ของบูชาควรแก่ของต้อนรับควรแก่การทำบุญควรทำอัญชลีเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าหรือผู้ที่รู้จักการเสพปัจจัยสี่การเสพปัจจัยสี่เพื่อละกิเลสเป็นเครื่องเศร้าหมองแห่งจิตนะคุณผู้ชมรู้ไหมว่าปัจจัยสี่ที่เราบริโภคเนี่ยสามารถละกิเลสได้ในการบริโภคปัจจัยสี่ทำยังไงเวลาที่เราเองเสพปัจจัยสี่อย่างเช่นเครื่องนุ่งห่มเราอาศัยเครื่องนุ่งห่มที่เราใช้อยู่เสื้อผ้าสวมเสื้อผ้าอะไรต่างๆเนี่ยใช้เครื่องนุ่งห่มเพื่อละกิเลสเครื่องเศร้าหมองแห่งจิตเพื่อละไอความเร่าร้อนความคับแค้นนี้ด้วยการเสพเครื่องนุ่งห่มเพียงเพื่อบำบัดความหนาวเพื่อบำบัดความร้อนสวมเสื้อผ้าเพื่อบำบัดป้องกันเหลือบยุงลมแดดหรือสัตว์เลื้อยคลานหรือใส่เสื้อผ้าเพื่อปกปิดอวัยวะที่มันมีความน่าละอายอย่าให้ความที่น่าละอายเนี่ยมันปรากฏขึ้นมานี่คือการสวมเสื้อผ้าการใช้เครื่องนุ่งห่มเพื่อที่จะละไอ้กิเลสไม่ยึดมั่นถือมั่นในเครื่องนุ่งห่ม